ใครวะอกหักเพราะเรา เอ๊ หรือว่าจะเป็นน้องส้มโอพีอาร์ ไม่มั้ง เห็นว่าแฟนใหม่เป็นเสี่ยรวยจะตาย คงไม่มานั่งอะไรอาวรณ์ถึงเราแล้วล่ะมั้ง
เชิญได้แล้วค่ะ
ไม่รู้จัก เฮ้ย โห นาง ทีหลังอย่าโผล่มาแบบนี้อีกนะ เฮ้ย ดีนะที่เป็นตอนเช้า
นี่ มาด้อมๆมองๆหาเหยื่อเหรอยะยายพิมพ์ลาลา
โอ้ยประสาทพูดไม่รู้เรื่อง
อย่าให้จับได้คาหนังคาเขาแล้วกันหล่อนเด้งแน่ เฮ้ย
เฮ้ย ไข่แก้ว
เอ๊ะ คุณรู้จักดิฉันด้วยเหรอคะ
อ๋อ รู้จักทางหนังสือนะคะ คือว่า มีหนังสือหลายเล่มนะคะลงผลงานของข่าย อาจารย์ไข่แก้วค่ะไปลงแล้วก็พิมพ์ชอบมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ แต่ต่อไปไม่ต้องเรียกอาจารย์แล้วล่ะค่ะ เรียกข่ายเฉยๆก็พอ เพราะข่ายลาออกจากราชการแล้ว
โชคดีของเซนซูย่านะคะ ที่ได้คนเก่งอย่างคุณขายมาร่วมงานด้วย
พี่ก็เคยแต่สอนหนังสือนะคะ จะว่าไปงานบริษัทแบบนี้ต้องถือว่าพี่เป็นมือใหม่ซะด้วยซ้ำไปนะคะคุณน้ำ
ไม่ต้องถ่อมตัวหรอกค่ะคุณขาย
เสียดายที่เพรียวเขาออกไปก่อน ถ้าเขาอยู่ก็คงช่วยพี่ได้มาก
อ้าว นี่ คุณขายรู้จักคุณเพรียวด้วยเหรอคะ รู้สึกว่าใครต่อใครก็รู้จักผู้ชายคนนี้ดีไปซะหมดเลยนะคะ
ไข่แก้ว
นี่คุณอย่าบอกนะ ว่าคนที่จะให้ผมไปไถ่โทษเนี่ยคือข่ายแก้ว คนอื่นยังพอว่านะแต่คนนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวคุณอย่ามามั่วนะ เนี่ย คนอื่นเนี่ย ผมยังยอมรับนะว่าผมเคยล่วงเกินอะไรเขา ถ้าจะให้ผมไถ่โทษแก้ไขอะไรผมก็พร้อม แต่สำหรับข่ายแก้วเนี่ยเขาเป็นเพื่อนเข้าใจไหมครับว่าเพื่อนเนี่ย ผมไม่เคยคิดอะไรเกินคำว่าเพื่อนแม้แต่นิดเดียว
หรอ ใช่สิ นายไม่ได้ทำอะไร แต่ไอการหลอกลวงเพื่อใช้ประโยชน์จากเขา มันก็ทุเรศพอกันนั่นแหละ หรือว่านายจะเถียง ว่านายไม่ได้ทำให้ขายแก้วเข้าใจผิด ว่านายชอบเขาเพื่อหาประโยชน์จากเขา
อาจารย์สุนัยแกโคตรหินเลยวะ นิดเดียวก็ไม่เคยปล่อยผ่าน
งานข้ามาสุดๆแล้วนะยังได้แค่บีอ่ะ
เฮ้ยเพียว คนนั้นไง ได้ท็อปทุกตัว
อ๋อ คือยัง
เก่งอย่างนี้วะ
ใครจะกลับหอใช่ไหมครับ ผมให้ยืมร่ม
แล้วเพียวยังไม่กลับอีกเหรอท่าทางฝนจะตกอีกนานเลยนะ
ฝนตกแค่ในเรื่องเลยครับ
งั้นเรากลับด้วยกันก็ได้นี่
ไม่เป็นไรหรอกครับ ร่มมันเล็กสองคนคงจะไม่ไหว
คนคนเดียวก็มีใจดวงเดียว แต่ว่าฉันให้เธอ ไม่ว่าเหตุผลใด เธอจงอย่าสนใจ แค่เธอรับไป ไม่ขอ สิ่งตอบแทน ไม่ได้คิดหรือว่าแฝงสิ่งอื่นใด ไม่ทำ ว่าเธอรักใคร เธอจะรักฉันไหมไม่แค่ แค่เพียงคนคนนี้ยินดีที่ได้รักเธอ อื่นใดนั้นมันไม่เกี่ยว สิ่งที่ฉันนั้นรู้ใจมันรักได้คนเดียว และไม่มีวันเปลี่ยนไป หากเป็นคนบนฟ้าชะตาดลให้พบกัน หากสวรรค์มองเราอยู่ จะให้ฟ้าได้เห็นและให้เธอได้เรียนรู้ฉันรักเธอ เท่าไร กลางดวงดาวอาจจะมีดวงจันทร์ กลางใจฉันมีเธอ ไม่ว่าเจอเรื่องใด จะเดินเคียงข้างไป ให้เธอมั่นใจ
ขาย ขายอย่าร้องไห้ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็เข้าใจผิดคิดว่าผมทำอะไรขายหรอก
หายกลุ้มใจอะเพียวหายไม่รู้จะทำยังไงดี
ใครจะกลุ้มใจทำไมอ่ะ มีแต่คนเขาอิจฉาขายกันทั้งนั้นเลยนะ ขายได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มีทุนเรียนต่อโทที่อิตาลีรออยู่อีกต่างหาก กลับมา ก็ได้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ผมไม่เห็นว่าจะน่ากลุ้มตรงไหนเลยอ่ะ
แต่ขายต้องจากเมืองไทยไปตั้ง2 ปีเลยนะเพียวพอกลับมาขายก็ต้องไปใช้ทุนไกลถึงพิษณุโลก อย่างนี้เราก็ไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกนะสิเพียว
ทำไมจะไม่ได้เจอล่ะขาย2 ปีมันแป๊บเดียวเองนะแล้วพิษณุโลกเนี่ยก็ไม่ได้ไกลสักหน่อย ขายกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย ผมก็ขับรถไปหาขายได้บ่อยๆ ไปทุกเสาร์อาทิตย์ก็ยังได้เลย
จริงเหรอเพียว
อืม
จริงๆนะเพียวต้องไปหาขายจริงๆนะ
จริง ไปแน่ๆจ้ะ ขาย เพื่ออนาคตของขายเอง ขายต้องเข้มแข็งรู้ไหม ถ้าขายเรียนจบโทได้เครดิตเป็นอาจารย์ ต่อไปถ้าขายไม่อยากรับราชการขายจะทำงานเอกชนที่ไหนก็มีแต่คนเขายินดีต้อนรับ
ได้คุยกับเพียวแล้วขายรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
เออคาย นี่ ผมไปสมัครงานที่เซนซูย่าไว้อะขายชื่อดูงานของผมหน่อยสิว่ามันมีอะไรบกพร่องตรงไหนหรือเปล่าผมจะได้แก้ไขก่อนไปสมัครงาน
จ้ะ
อันนี้เลยนี่ โอเคไหม
หลอกให้เขารัก พอหมดประโยชน์ก็เขี่ยเขาทิ้ง
เฮ้ย
และไอ้ที่สัญญาว่าจะไปหาเขาก็ไม่เคยไป
อ๋อ
นี่ แถมพอส่งเขาขึ้นเครื่องบินเสร็จนายก็รีบเปลี่ยนเบอร์มือถือทันทีเลย
เฮ้ย
ไงยะ ฉันแฉเรื่องนายพอหรือยัง
เฮ้ยนี่แต่ผมนะไม่เคยที่จะทำอะไรแบบนั้นเลย
นี่ อย่าบอกนะว่าไม่เคยใช้คำว่าแฟน
อ๋อ
service ซะขนาดนั้นจะไม่ให้เขาคิดเป็นอย่างอื่นได้ยังไงยะ
เอ้ย
นายนี่มันน่า
เจ็บในลำพา เฮ้ย
แล้วก็ไม่ต้องมาบอกด้วย ว่าไม่เคยล่วงเกินขายแก้ว เพราะถ้านายเลวขนาดนั้นนะป่านเนี้ยฉันสาปให้นายเป็นลิงตูดแดงไปแล้วยาย
โอ้ยโอเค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  โอเคโอเคไปลงก่อนไปลง โอเคผมเข้าใจละตกลงแค่ทำให้เขาหายอกหักจากผมแค่นั้นพอใช่ไหมครับคุณลำพา
แค่
แต่ชีวิตแวน
เพียง
มีให้น้ำได้สองอย่างเท่านั้นแหละ คือรักกับรวย
ยินดีที่ได้รักเธอ